ไปที่ จังหวัดยะลา นะครับเมื่อกี้ไปภาคอีสานภาคเหนืออันนี้มาภาคใต้นะครับมาภาคใต้มั่งที่จังหวัดยะลาเนี่ยนะครับ พวก มอดไม้เนี่ยนะครับหรือพวกตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยนะครับ เขาไปรับรอดตัดไม้ขนาดใหญ่บนหุบเขา ลำพญา หรือว่าเขานางจันเนี่ยนะครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเสียหายหลายต้นเลยนะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ เหมืองบน ตำบล ลำพญาอำเภอยะลาจังหวัดยะลาแจ้งว่ามีกลุ่มคนเนี่ยเข้าไปลักลอบตัดไม้ขนาดใหญ่หลายชนิดในพื้นที่ป่าไม้สมบูรณ์ที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก ซึ่ง เป็นเขตพื้นที่ ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ฝายลำพญา น้ำตกบูตงหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหุบเขาลำพญา อยู่ในท้องที่ของกลุ่มบ้านเหมืองบนตำบล ลำพญาอำเภอ เมืองยะลาจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าไม้ที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมและเป็นพื้นที่ ที่เป็นป่า นะครับและเป็นป่าต้นน้ำเนี่ยสายน้ำเนี่ยไหลมาจากเขานางจันทร์ รอยต่อจังหวัดยะลากับจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและอุทยานแห่งชาติ น้ำตก ทรายขาว ซึ่งขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ในโครงการอ่างเก็บน้ำ ลำพญา อันเนื่องมาจาก โครงการของพระราชดำริของจังหวัด ยะลาชาวบ้านเนี่ยมีการร้องเรียนบอกว่ามีกลุ่มคนเนี่ยได้เข้าไปลักลอบเข้าป่าและตัดไม้ขนาดใหญ่หลายชนิดและหลายต้นแล้วก็ตัดเป็นท่อน ขนย้ายออกซึ่งท่อนไม้บางส่วนที่มีราคา นะครับได้ถูกขนย้ายออกไปแล้ว ในเวลาตอนเย็นและตอนค่ำยังคงเหลือไม้ท่อนบางส่วนและก็ตอไม้เศษไม้ซึ่งอยู่ใกล้กับถนนนะครับก็ สะดวกในการขนย้ายโดยใช้รถยนต์และรถกระบะ นะโดยกลุ่มมอดไม้กลุ่มนี้เนี่ยจะมาตัดไม้ เอาขึ้นทีละคันละคันละคันแล้วก็ทยอยรีบนำออกไปโดยในพื้นที่นี้มีหน่วยป่าไม้ของลำพญาอยู่ใกล้กับปากทางเข้ามาทางน้ำตกโดยชาวบ้านซึ่งเป็นคนอาศัยอยู่ในหุบเขาลำพญาก็ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในป่าต้นน้ำเข้ามาตรวจสอบเพื่อยับยั้งการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอย่างต่อเนื่องและเพื่อรักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำ นะครับให้ มีขนาดใหญ่ นะครับที่เหลืออยู่ก็อย่าให้ไปถูกตัดอีกเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ ผู้สื่อข่าวเรา ก็ลงพื้นที่ไปกับเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับ
บ้านบ้าน ทีวี
สนับ